โรงเรียนการกุศลวัดหนองกุงบริหารงานโดย พระเทพวิสุทธิคุณเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น พระครูสุตวชิรานุกูลผู้รับใบอนุญาต พระครูวชิรอัตวาทีผู้อำนวยการโรงเรียน ร่วมจัดการเรียนรู้ หลักสูตร1โรงเรียน3รูปแบบ ด้วยดำริของนายวัชระอัญโยธาศึกษาธิการจังหวัดขอนแก่น ซึ่งท่านได้นำแนวคิด ห้องเรียนสร้างโอกาส1โรงเรียน3รูปแบบ มาใช้ในการขับเคลื่อนตามนโยบายของรัฐบาล Thailand Zero Dropout แก้ปัญหาเด็กหลุดออกจากระบบให้กลายเป็นศูนย์ โดยเริ่มจากโรงเรียนการกุศลของวัดในพระพุทธศาสนา เป็นโรงเรียนต้นแบบนำร่องเป็นการเพิ่มโอกาส ให้นักเรียนอย่างเสมอภาคเท่าเทียมและยืดหยุ่น แนวคิดดังกล่าวจึงสอดรับกับนักเรียนของโรงเรียนการกุศลวัดหนองกุง เนื่องจากนักเรียนของเราแต่ละคนมีบริบทที่แตกต่างกันชัดเจน การจัดการเรียนการสอนแบบทางเลือก จึงเป็นโอกาสที่ดีที่จะทำให้นักเรียนสามารถคงสถานะการเป็นนักเรียนได้ต่อเนื่อง ลดความเสี่ยงที่จะหลุดจากระบบ โรงเรียนของเราจัดการเรียนรู้3รูปแบบ คือนักเรียนบางส่วนมาเรียนในโรงเรียนตามปกติ บางส่วนที่มีภาระหรือไม่สะดวกมาโรงเรียน คณะครูจะจัดการเรียนรู้แบบออนไลน์ ผ่านไลน์หรือเฟซบุ๊กกลุ่มของโรงเรียน และนักเรียนบางส่วนที่ประสงค์การเรียนรู้ทางเลือกก็จะมีห้องเรียนและชิ้นงานเฉพาะตน โดยมีกรอบเวลาการส่งผลงานที่เปิดกว้างแต่ชัดเจน เพื่อสร้างวินัยความรับผิดชอบให้กับนักเรียน ทั้งนี้นักเรียนแต่ละคนจะจัดสรรเวลาพบกลุ่มร่วมกิจกรรมกลุ่มตามเวลาของแต่ละคน ตามที่คณะครูแจ้งและนักเรียนจัดสรรเองแบบยืดหยุ่น นักเรียนที่เข้าร่วมโครงการ1โรงเรียน3รูปแบบรุ่นที่1สมัครใจเข้าร่วมโครงการจำนวน8อาชีพได้แก่เลี้ยงโคเนื้อพนักงานร้านสะดวกซื้อสวนยางพาราแม่บ้านร้านอาหารเลี้ยงไก่ชนเลี้ยงโคนมช่างตัดเย็บกระเป๋าเป้โดยนักเรียนกลุ่มเป้าหมายในรุ่นที่1นักเรียนทุกคนสามารถมีกิจกรรมและผลงานเชิงประจักษ์จนสามารถเลื่อนระดับชั้นและมีนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาวุฒิการศึกษาปีที่3จำนวน1คนวุฒิการศึกษาปีที่6จำนวน2คนการศึกษายืดหยุ่นตอบโจทย์ชีวิตเพราะเราเชื่อว่าการศึกษาไม่ได้จำกัดแค่ในห้องเรียน ทุกคนมีสิทธิ์เรียนรู้ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนหรือมีข้อจำกัดใด การศึกษายืดหยุ่นไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง